อดีตคู่รักกอดลาครั้งสุดท้าย หลังหย่าปิดฉากชีวิตคู่ สิบสาม ปี รับจากกันด้วยดี อดีตคู่รักจดทะเบียนหย่า กอดกันกลมหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งใหญ่ น้ำตาซึมก่อนจะยอมรับ สิบสาม ปีชีวิตคู่ ถึงเวลารักมาสุดทาง เมื่อไปต่อไม่ไหวก็ขอยอมจากกันด้วยดี แต่ยังเป็นพ่อและแม่ของลูกเหมือนเดิม วันที่ แปด กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่โลกโซเชียลมีการแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง มีการโพสต์คลิปและภาพ พร้อมระบุกอดสุดท้ายแล้วนะ สิบสาม ปีที่อยู่ด้วยกันมา เรามีความสุขมากเลยนะ ต่อไปก็ดูแลตัวเอง ทำอนาคตให้ดี แค่เราไม่เดินร่วมทางกันแล้ว หลังโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ชื่นชมความรักที่ทั้งสองมีให้กันและกัน แม้ว่าแต่งงานเป็นสามีภรรยา อยู่ด้วยกันถึง สิบสาม ปี และมีลูกด้วยกัน แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องแยกทางกัน เพราะเหตุผลที่มีความจำเป็นของทั้งสองฝ่าย แต่การแยกทางกันไปได้ด้วยดี และมีความสุขทั้งสองฝ่าย ไม่เหมือนสามีภรรยาคู่อื่นที่เลิกรากันแล้ว ยังเกิดความขัดข้องใจ ทะเลาะวิวาทกัน ฆ่าแกงกันก็มีมากนอกจากนี้ชาวเน็ตยังแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจทั้งสองคนอีกด้วย ผู้สื่อข่าวสอบถามผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ทราบชื่อว่าคือนางสาวอัญชลีเอ่งชวน อายุ ยี่สิบแปด ปี กล่าวว่าเหตุการณ์ในโพสต์เกิดขึ้นเมื่อวันนี้ ณ ที่ว่าการอำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากตนและอดีตสามี ชื่อนายกฤษดาบุญมา อายุ ยี่สิบแปด ปี นัดกันไปที่ว่าการอำเภอทุ่งใหญ่ เพื่อจดทะเบียนหย่าให้ถูกต้องตามกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ ภายหลังจดทะเบียนหย่าเสร็จแล้ว ก่อนเดินทางกลับบ้าน ตนและอดีตสามีได้กอดกัน พร้อมกับกล่าวลาเป็นครั้งสุดท้าย แม้ว่าทั้งสองคนจะมีน้ำตาซึม แต่ถือว่าเป็นการลาจากด้วยดี ไม่มีเรื่องขัดข้องใจต่อกัน เจ้าของ เฟซบุ๊ก เจ้าของเรื่องกล่าวถึงอดีตชีวิตคู่ว่า ตัวเองและอดีตสามีแต่งงานเป็นสามีภรรยาและมีลูกด้วยกัน รวมระยะเวลา สิบสาม ปี แต่เพิ่งจดทะเบียนสมรสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราทั้งสองต้องเลิกรากันด้วยเหตุผลที่จำเป็นของทั้งสองฝ่าย เราทั้งสองจึงพูดคุยกันหาทางออก และเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย จึงตัดสินใจเลิกราความเป็นสามีภรรยา และจดทะเบียนหย่าให้ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างไรก็ตาม ลูกของเราทั้งสองคนยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ เลี้ยงดูลูกเหมือนเดิม นอกจากนี้อยากฝากถึงสามีภรรยาคู่อื่น หากมีเรื่องที่ขัดข้องใจ ไม่เข้าใจกัน หากจะหาทางออกที่ดี ควรหันหน้าพูดคุยกันหาทางออกดีกว่าจะทะเลาะหรือว่าฆ่าแกงกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ